ยันว่าคิดว่าอ่ะ ลูกเคย ทุกข์ยาก บ่เอาดอกบ่ได้คิดบ่
บ่คิดดอกเนาะ
ยา
ยากเฮาก็ทุกข์คือกัน
ฮะ
เฮาก็ทุกข์คือกันสิเนาะ <laughs> พอถึงทุกข์ยากๆนะ
เฮากับบ่มีคือกันเนาะ
เฮาก็บ่มีคือกัน
ตัวนี้ ตัวนี้บ่อัน <laughs> เดี๋ยวนี้บ่จียกให้ลูกเคยนะ
โยมันหกเชียนได้สิบ่มี
คันว่าบ่มีเนาะ
เออ
คันบ่มีแต่แม่เพิ่นสิยกตัวนี้ได้ให้ลูกเคย
ของแนวอะไรก็ มีเด้
ชีอัน
เอามันแล้ว
พอแล้วฮีดบ่ง่าย ชี เอาตัวนี้ข่าชู แขกชูคนกิน บ่เอาชีช้าเนาะ
โยบ่มีเนาะไปหาก็บ่ได้
อืม ไปหากับบ่พอได้เจ้านายก็ฮอด กำหนดสิมากินดองได้นี่เนาะ
โอ้บ่แล้วเข้าบ่เฮิงแล้วเนาะเข้ามันมีงานก็เดืองบ่ได้น่ะ หมดเดือนนี้เดือนหน้าจะกลับมาเนาะ บ่ทันได้ดอกว่ะ
เดือน เดือนเดือนสิมานี่จะจะว่าได้อยู่เดือนเดียวนึงว่าจักบ่ หายามันก็ไปไหมเนาะ
มาไปไหม
มาไปไหม เดี๋ยวนี้บ่เนาะโอ้ยไตบาปซ้ำเนาะไอ้น่ะ ฮ่า โอ้ยเห็นมีแหงเด้พี่น้องเลย ป้าที่โต อากาศ เพียงพัดมา <coughs> มีแห้งแท้นี่ ฮ่าลมพัดเย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเลย อืม เย็นเลยดิ แม่นี่ลมพัด ใบไผ่นี่พี่น้อง นี่ เย็นจ้วยจ้วย โอ้ยมีแห้งดีเนาะ ฮ่าโธ ฮะ ทุกคนคือสีหูเนาะ ว่าตุชิตอยู่ใสพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นเบิดกะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีและสวัสดีผมหมวกจนเฮียพอมาเย็นคัก <laughs> หมวกกันแดดจนเฮียพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยอยากให้ อ่า เอฟ ซี ทุกคนมาสัมผัสเด้พี่น้องเลยเนาะ เดือนนี้แหละเป็นเดือนที่อากาศ ดีที่สุดแหละพี่น้องเลยเนาะ อ่าตัวลมพัดห่วงเข่าลมพัดกกเข่า ลมพัดต่อเพื่องพี่น้อง เกี่ยวเข่าเลี้ยวหัวลมออกหัวลมกับบ่ถึงขันว่าหนาวเลยนะ ลมแบบลมเย็นลมมีแห้งนะพี่น้อง อ่าโธ่ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตเบิร์ดสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเบิร์ดสมองสบอนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศและยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุชิตปันสุข อีกแล้วพี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาพี่น้องเอ้ย มาติดตาม กันต่อ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ เนาะหากฮอดตอนที่ พระเอก กับนางเอก แยกจากกัน เนาะ และก็ ตอนนี้ หนังนี้เริ่ม เริ่มมีอ่า เริ่มมีอันฉากที่ เปลี่ยนใหม่อีกแหละพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ก็คือว่า มีเสียงแตกแยกเนาะ อ่าเกี่ยวกับคอมเมนต์พี่น้องเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวสิขออธิบายก่อน สิไปหาน้องมะนาวพี่น้องเลยเนาะเพิ่นเกี่ยวเขาอยู่ทางนอกพู้นแหละ อ่าเนาะ แบบนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ <coughs> เพราะว่า ตุสิทธิ์ผัดจากว่าในนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยว สีอธิบายเนาะก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยเนาะทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ๋ย และตุสิทธิ์นี่ ก็อยากถามเนาะ บางคนที่ คอมเมนต์มา หรือว่าคิดว่า บ่อยากให้ซอยน้องมะนาว บ่อยากให้ผู้ใหญ่นี่ซื้อรถไถให้ บ่อยากให้ตุชิตนี่เฮ็ดคลิปซอยน้องมะนาวนี่ คิดอย่างอยู่ เนาะ ตุชิตอยากถามว่าบ่ได้ให้ได้ตุชิตบ่ได้ให้บ่ได้เครียดดอก ตุชิตบ่ได้เดือดร้อนอย่างดอกเนาะคนที่เดือดร้อนกับน้องมะนาว พูดแหละกับครอบครัวเพิ่น ที่เพิ่นทุกข์ยาก และตุชิตอยากถาม ผู้ที่คิดว่า บ่อยากให้ซอยน้องมะนาวนั่น คิดอย่างอยู่เนาะ หนึ่ง นี่อยากให้ น้องมะนาวนี่ ทุกข์ยากแบบนี้ต่อไป บ่ หรือว่า อิจฉายันลื่นน้องมะนาวบ่ ถ้าหากว่า ยันลื่นนะนะเนาะ ตุสิทธิ์คิดว่า จิตใจ คนที่คิดแบบนี้นี่ ต่ำแห้งอะไรพี่น้องเลยเนาะ บอกขออนุญาตนำ เอฟ ซี เด้อ ที่เบิ่งนะพี่น้อง ว่า คิดได้จังใดหะนะ แต่น้องมะนาวมีอย่างที่ ที่ให้ คิด ยันลื่นเรา บ่อีตนเราบ่หะนะพี่น้อง เนาะ บ่อีตนน้องมะนาวเนี่ยบ่ เนาะ เราเศร้า พญาติพะเยานี่ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เป็นหยังคือบ่อยาก ให้ตุชิตนี่ช่วยเหลือเราเนาะ เพราะว่าต้นเรื่องมัน เกี่ยวกับคลิปเมื่อคืนนี่แหละที่ตุชิตเฮ็ดออกไปแล้วก็ อ่าคือความหมายก็มี เอฟ ซี บางกลุ่ม ก็ว่าเราได้ผัวแล้ว ให้ผัวละหาเงินซื้อเอง รถไถกะ แล้วก็ให้หาให้ผัวละหาเลี้ยง ทุกคน ตุชิตว่าจังซี่สา แต่ว่า เอฟ ซี ตุชิตที่ คนที่เพิ่นคิดได้ เพิ่นจะคิดแบบนี้พี่น้อง น้องมะนาวนั่น ฐานะเราก็ยากจนเนาะ ฐานะเราก็ยากจน ซ้ำบ่นำแล้วมีพยาธิติด ห่างกายติดโตแล้ว และสิให้คนรวย คนมีเงินคนมีฐานะ มามักมาหักเรานะ ตุชิตคิดว่าบ่มีดอกพี่น้อง ถ้ามีก็สาธุ ตุชิตว่าเป็นไปได้ยาก แม้กระทั่งหาคนที่จะยอมรับ ในสิ่งที่มะนาวเป็น ในสิ่งที่ครอบครัวมะนาวมีอยู่ ก็ยังหายาก คือเบิดบันโคกนี่ ตุชิตคิดว่า แม่เราเองได้เว่านี่โบแมนว่าดูถูกน้องมะนาวเด้อเดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิดราม่าอีกแล้ว อ่าของแนวสมองนะมันถ่ายจะโจมตีกัน บางคนนะนะพี่น้อง อันนี้แม่เราเว่าเอง ว่าคันบ้านโคกนี่คือชิโบมีเราเว่านะ เนาะ และ มามีไอ้เกตมานี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวย่างไปนำเนาะ มามีไอ้เกตมานี่นี่ มาหมักมาหัก ตุชิตคิดว่าดีได้ และสิ่งที่ตุชิตคิดว่าเราดีนี่ เราดุมัน เนาะดุมันขยันเฮ็ดเป็นเบิด เฮ็ดเป็นเบิด และ แม้กระทั่งเห็นบอกเรามาทบิดประตูเพแล้วก็แปลงประตูพี่น้อง ซื้อแนวผ้าพันยังกระบอกเข้าแล้วก็ซื้อแนวมาผลมายังมันมีการเปลี่ยนแปลงให้เด้พี่น้องไอ้เนาะ อ่า และ บางกลุ่มเนาะที่ว่าบ่พร้อมที่ตุชิตเฮ็ดคลิป อยากให้มีผู้ใหญ่ช่วยน้องมะนาวคันมีบุญนะนะคันผู้ใหญ่ผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะพี่น้อง ช่วยเพิ่นนะ ที่เพิ่นบ่พร้อมเพื่ออยากให้ผัวน้องมะนาวเป็นคนซื้อ ตุชิตคิดว่า ถ้าไปโยน ภาระให้กันแบบนั้นนะ มะนาวกับผัวบ่ได้อยู่นำกันดอกนอกจากว่าผัวมะนาวสิเป็นคนมีเงิน หรือว่าคนรวย บ่รวยก็หาเงินเพื่อสิได้ซื้อรถไถนะ ได้รับสองสามปีผู้ใดจังสิได้อยู่นำกัน คันบ่กลัวเนาะ และผู้ใดอยู่ประเทศไทยสิเข้าใจ หาเช้ากินค่ำพี่น้องเนาะเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนบ่จักผากเมื่อให้ลูกอีก แล้ว ต้องแบ่งอีกพี่น้องไอ้เนาะ อ่า ไอ้นี่บัดเดี๋ยวบัดสิว่าเอา ทุกข์ยากเอาเฮ็ดหยังซะเอากันเฮ็ดหยังซะมันมักมันหักกันได้เด้ซะพี่น้องสายนิ่งสายแนน แล้วคนทุกข์ยากเอากันกับบ่ได้อึด เนาะ กะหากะตุชิตกะสอนว่าให้เฮ็ดให้หา บ่ได้ให้ถ่าของคอยวาสนาแต่เพียงตุชิตว่า ถ้ามีผู้ใหญ่ซอยก็ดีเลย ผัวเราจังได้กลับมาดูแลเราพาเราในเห็ดนา พาเราทำมาหากินนำพาครอบครัวยิ่งดีเพราะว่าบ่พร้อม บ่พร้อมมาบางบางคนเพราะว่าบ่พร้อมบ่เห็นดี <coughs> แบบใดบัดนี้ตุชิตก็งง ตุชิตก็งงว่าแบบใดเนาะ แต่ตุชิตซอยน้องมะนาวมานี่ตุชิต ตุชิตกล้าว่าได้ว่าตุชิตซอยนี่บ่ได้อย่างไรถึงบ่ได้เป็นญาติพี่น้องน้องมะนาวก็ตามตุชิตซอยด้วยความเต็มใจ ซอยตั้งแต่เราถึกโซ่พี่น้อง จนปัจจุบันที่แรกก็บ่มีไผคิดว่าเราสิเศร้าสิหายดีแต่เราเจ็บเราโซ มีไผแน่นี่สาวกึม เอา สาวลายสว่าง ตุคำตุซิด ตุศรีราช เนาะ พาเราไปห้อนมุกห้อนหยังไปนอนเฮือนพี่จีน่าผู้ฟื้นคืนมาจังได้สำนี้ เนาะ และตุซิดคิดว่า ถ้าหากว่า มีผู้ใหญ่ซอยนี่นะ สาธุ ตุชิตบ่ได้คิดอย่างไรอีกพี่น้อง เอ้าบ่คิดอย่างไรอีก อ่า ถ้าว่าอนาคตเอา สมมุติเด้อมันเป็นเรื่องสมมุติอย่าเพิ่งตีโพยตีพายเด้ มันเป็นเรื่องสมมุติ ถ้าว่าอนาคต ผัวเราเป็นคนบ่ดีอ่า ถ้าสมมุติว่าได้มาง่ายแท้ <coughs> สมมติว่าได้มาง่ายแท้รถถอรถไถหรือว่านั่นนี่แต่เป็นคนบ่ดีแหละอ่ะ มีแต่ว่า สมมุตินะสมมุติ <laughs> ก็ใช้ชื่อน้องมะนาวเบิดเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของน้องมะนาวเบิด อ่า หันเราบ่ดีกะเมื่อให้เราเมื่อเฮือนแล้ว แต่ข่อยเชื่อว่าเราเป็นคนดีคนดุมันไป ดุมันขยันสิ่งที่ เรามีนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ คิดว่านะ แล้วก็ ตักชีวานอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มัน อีตนนะ ว่าง่ายๆนะข่อยอีตนมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ข่อยอีตนมะนาว และ ตัวชิดฝาก ถึง เอฟ ซี ว่า คะแนนสีคิดว่า น้องมะนาวนะ แต่กับครอบครัวน้องมะนาวนี่ ถ้าได้ยังได้สิบ่ฮู้บุญคุณนี่ บ่มีทาง เป็นเขาเป็นคนที่ฮู้บุญคุณแหละกะ ฮู้จักความ ยกตัวอย่างเอานั่นเอานี่ไปผาก หน่อไม้หน่อมันผักหญ้าค่าคีงได้เพิ่นเอาไปผาก เอาเมื่อผากข่อย เนาะ เอาพี่น้องเลย จัก ความว่าตัวชิดก็ได้เนาะ อ่าอธิบายซ้ำนี้แหละ อ่าอธิบายซ้ำนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดนาน้องมะนาวเลย มะนาวคือสิอยู่ภาคพุ่นเนาะ โอ้ แม่เพิ่นเห็นยังอันนี้ เลี้ยงงัว
แล้วงัวใหญ่งัวของให้
สิไปพุ่นบ่เจ้ากะสบายดีเด้อ เออไอ้กระจังคุดจิโร่ไปนำบ่
ไม่
เย็นใจวอยเนาะ ตอนนี้บ่งัวน้อยนะ
ดูมันนะ
แม่นบ่
เออตัวนึง
คืออยู่นำกันแท้ซะ
ตัวนึงมุ้ยพี่
เป็นคู่กันเนาะ นะพี่น้อง ได้ตัวเทิกบ่หรือตัวแม่ตัวน้อยนี่
ตัวเทิก
อ่าบ่ได้แม่ครับ
ตัวนอนน่ะตัวแม่ ตัวยืนในงัวเขา
เออของเจ้าน่ะได้งัวแม่ที่ หรืองัวเทิก
งัวเทิก ลูกมันตัวเทิกเลย
เออ
ตัวนี้กับตัวแม่
อายุได้ตัวแม่ ตัวนี้ ตัวนี้บ่อัน <laughs> เดี๋ยวนี้บ่ชียกให้ลูกเคยนะ
โยมันหกเชียนได้สิบ่มี
คันว่าบ่มีเนาะ
เออ
คันบ่มีแต่แม่เพิ่นสิยกตัวนี้ได้ให้ลูกเคย
ของแนวอะไรก็ มีเด้
ชีอัน
พอมันแล้ว
พอแล้วฮีดบ่ง่าย ชี เอาตัวนี้ข่าชู แขกชูคนกิน บ่เอาชีช้าเนาะ
โยบ่มีเนาะไปหาก็บ่ได้
อ่า ไปหากับบ่พอได้เจ้านายก็ฮอด กำหนดที่มากินดองได้นี่เนาะ
โอ้บ่แล้วเขาบ่หึงแล้วเนาะเขามีงานก็เดืองบ่ได้น่ะ บ่เดือนนี้เดือนหน้าจะกลับมาเนาะ บ่ทันได้ดอกว่ะ
เดือน เดือนเดือนสิมานี่จะจะว่าได้อยู่เดือนเดียวนึงว่าจักบ่ หายามันก็ไปไหมเนาะ
มาไปไหม
มาไปไหม เดี๋ยวนี้บ่เนาะโอ้ยไตบาปซ้ำเนาะไอ้น่ะ กำลังพี่พี่น้องเลย นะ
โชว์เบิ่งเลขหันชักยา แต่เขาว่าเสียมาไปเพิ่มเลือดบุญนะเขาให้ด้าน
เอ้า ตอกนะไหม
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ว่าแล้วบ่ น่ะกำลังพี่กำลังไง แต่ว่าเป็นงัวที่เราซื้อเนาะ
เราซื้อเราฝากมาหมื่นหนึ่งให้เมย์กับลูกตะกี้
เออชื่อแม่กับลูกเลย
แม่กับมุลูกหมื่นหนึ่งบัดนี้เนี่ยมันมานมาค่าเข้าของได้ตัวนี้อีก
เออชื่อชื่อเป็นครู
เออ
ชื่อมือหนึ่งเลย
ซื้อหมื่นหนึ่งซื้องัวบ่แต่ว่าชาวาเวียนได้
อ่า
เวียนถาวานะ
ยันว่าอัน ยันว่าคิดว่าอ่ะ ลูกเคย ทุกข์ยาก บ่เอาดอกบ่ได้คิดบ่
บ่คิดดอกเนาะ
ยา
ยากเฮาก็ทุกข์คือกัน
ฮะ
เฮาก็ทุกข์คือกันสิเนาะ <laughs> พอถึงทุกข์ยากๆนะ
เฮากับบ่มีคือกันเนาะ
เฮาก็บ่มีกัน
คะแนนเบิ่งแย่งกัน ดูมันเนาะ
อืม
ตัวนั่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สำคัญนะมาก่อนนะ ในใจก็อยากให้เรารวยเราหั่งเรามีอย่างแหละคำบามัว
มันก็บ่มี
เออมันบ่มีเหตุอะไรมันเลือกบ่ได้
เฮา เฮาก็อยากมีอยู่มันบ่มีสิได้
เลือกบ่ได้คันเลือกได้เพราะ บ่อยากให้น้องมะนาว เจ็บโชว์ เป็นพยาธิพะเยาพุ่นแหละแต่ทำอิฐนะพี่น้อง ก็อยากให้เราเป็น ปกติคือหมู่คือคู่กันแต่ทำงานหาเงินอยู่ไทยพุ่นแล้วเนาะ
โอ้
เพื่อก็ได้ผัวได้ลูกแล้วประจักป่านนี่ ทางเบิ่งบัดอามาเนาะ
ทางเมืองดามากันบ่มีอยู่เฒ่าแก่มาแล้วเฮ็ดสิได้เนาะ
ถ้าขางวดตัวนี้แล้วเนาะ
โย จงเป็นลูกน้อยมันกับแม่มันก็ย่าแหละมันบอกสิได้ใหม่อีกหรือบ่บัดนี้
อ่า
บ่สิย่าแล้วมันมี
อ่าพังเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องมะนาวแล้วกับบ่ได้ บานั่นปานใด
เราเพิ่นซื้องัวเงินเราคือเก่าเนาะ
อ่า ได้เห็นให้เห็นนา คู่มือนี่กับเงินลาวหั่นน่ะ
อืมเงินเราได้ผากมาฝากมาสี่พัน ฝากมาสี่พันจ้างข้างในน่ะพันแปด
อ่า
จ้างข้างนอกน่ะพันปลาย
จ้างรถดุดบ่
บ่นะไถรถไถเขาได้
เออ
รถไถเขาไถหุดแล้วบ้านเลยได้ บ้านบ่ได้คาดบัดนี้ แต่เก่าเฮ็ดกับตู้ค้ำปีกายนี่เขาไถไถแล้วบ้านบ้านคาดน้ำหลังบัด
อ่า
มันงาม ปีนี้เขาบ่ได้ว่าอันนั้นบ่ได้คาดให้ ไถหุดเดว่านเลยปะเลย โทรมาคืนนี่ก็อยากมาเพิ่นว่า
อยากมาเลย
ก็อดเอาอ่ะอดก็อดแล้วเพิ่นให้อดก็อดแล้วสามได้เมื่อแล้วว่ะ
อ่า ก็หมายนั่นข่อยก็โทรหาเพิ่น
เออ
อันที่เพิ่นอยากมานั่น เพิ่นอยากมา เพิ่นอยากมาก่อนเพื่อน กินดองกินหยังแล้วเลย เพิ่นอยากสิไปหาอีกสินะ ก็หมายอะนะ แต่สิย้ายงาน
มาแล้วมาว่าเดี๋ยวจึงไปไหมแล้วว่ะไปหาบางไม้ได้นี่มันงานหนักแล้วว่ะ
อ่า งานหนัก งานชวนงานหยังก็จักสิ บ้านอยู่ได้เนาะ
โยสวนสิบ่นักหรอกสวนผักบุ้งผักเบกคือเขาเฮ็ดสวน
งานชวนแบบไป
อันนี้บัดแบกของว่าเนาะ
<coughs> ถ้าเขาไปเป็นครอบครัวเนาะบ้านเฮาเนาะ
ไปเป็นครอบครัวงานสวน
งานชวนเขาไปเป็นครอบครัวพี่น้องเลย
เมื่อว่าเนี่ยจึงไปหาบางไม้หาเฮ็ดบางไม้แล้วว่ะนี่มันงานหนักแล้วว่ะไม่ ผู้เมียถามมากินข้าวแซ่บบ่กินผู้เดียวบ่แซ่บแล้วบ่เคยกินกับเมียแล้วว่ะ บ่เคยกินกับเมียแล้วแล้วว่ะ
<laughs> หนูที่หยอกกันขนาดเนาะ
เออ
เอออันเมียมันถามว่ากินข้าวแช่อยู่บ่ที่
เออกินข้าวแซ่บอยู่บ่วะ บ่แซ่บแล้วกินผู้เดียวบ่คือกินกับเมียแล้วสิแซวอยู่แล้วว่ะ
เออโอ้
นี่ผู้เดียวบ่เลย
นี่แหละเนาะบ่พื้นว่า ทุกข์ยากบ่มีกะ หันอยู่เป็นครอบเป็นครัวพ่อหน้าพ่อมตากันมันก็อบอุ่นพี่น้องเอ้ย มันก็อุ่นคิงเขาเอิ้น นี่รถ คือมือไปอันนี้
ก็เป็นว่าหนังเข้มเอาเอาเอาไปแต่พี่แล้วหนังเข้มกับมันว่า
อืม
เอ็นนั่นแหละ ให้เพิ่นเอาไปมื้อน่ะ
เขาว่ามาพอดีคิดฮอดเด้น่ะเกี่ยวข้าวได้บัดเย็นจะโอ้ยอยู่พอ
มาพอดีคิดฮอดว่ะ อดเอาแล้วว่ะ คิดฮอดได้อย่างเมื่อได้แล้วว่ะเขาคิดฮอดอดเอายากแล้ว
มะนาวเพิ่นอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออเขาเกี่ยวเขาเขามาแกง
ตุชิดกะ ข่อยกะเสีย <coughs> อยากให้น้องมะนาว ก็ชุเจ้าได้รถไถ เชียร์หลายก็จนคนชังย้อน มีคนชังย้อนแหละพี่น้องเลยเนาะชังดุสิต เออว่าคนเฮานี่ก็แปลก คอมเมนต์มา <coughs> ส่งมาบอกใส่กะมีว่า ให้เขาหาเอง เขาก็เลยหากไม่ได้เครียดได้ให้หรอกแต่ว่าเออคนเฮานี่ก็ เออ ก็มีหลายรูปแบบ คือว่าวันนี้ฉันสิว่าเลือกได้ไผสิอยากถูกยากพี่น้องเอ้ย หาเองก็หาอยู่มันบัด รายได้มันบัด เอิ้นว่ารายได้บ่หลาย อ่ารายจ่ายก็มีบัดนี้พี่น้อง บ่ว่าดอกมีผู้ฮักกับมีผู้ชังนั่นแหละ <laughs>
อืม แต่ลิ้นน้ำปากเขายังคกอยู่
อ่า เอา จังใดก็ สู้ไป พอเฮ็ดไปงัวนี่บ่แม่นม่านอีกแล้วบ่ปีนี้ตัวแม่ใหญ่มันนี่
หัวลูกมันน้อยๆหากะไล่อยู่นั่นเลย
มันตุ้ยซื่อเนาะ
เออตุ้ยมันหากะไล่นะแต่ทอดเรือนซ้ำอยู่ไล่
ก็
ตุ้ยมันกินหญ้าอิ่ม
มีแต่ ทางเบิ่งบัตร ทางทางเพิ่นโทรมาเนาะทางเพิ่นว่าโทรมาเพิ่นแล้วเวียกแล้วหยังกะ มาผูกคอต่อแขน อ่า
ถามแล้วคือนี่เงินเจ้าผากไม่น้ำเอื้อยบ่ตะกี้แกเจ้าไปหาตะกี้
อ่า
ผากกับโบราณนะเด็กหน่อยไงเราอะ
อืม
โบราณเรา
ก็มีอยู่เนาะ
มีอยู่เรา
แล้วก็ผากไว้น้ำเอื้อยแล้วอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อืม เอา ได้สิออกไป หาน้องมะนาวก่อน เนาะ
แม่แม่แม่ยัง แม่แม่บ่ดีวะ
อ่า
เราสั่งลกผักแงงมาตากแห้งแล้วลกกับอึดยังผักแงงว่ะให้หน้าลูกสอนได้จุลกเอาว่ะ
เออเพิ่นไปซีข้าวเช้านี่
เออ หาหน่อไม้ก็เอาบ่หน่อไม้ เอาอยู่ติ
<laughs> แล้วแต่
ออกมาอันต้มอยู่ก่อนนี่ยังอยู่แล้วมากินอีกมื้อนี้กะ
อ่า
คือว่าได้กินเนาะเฮากินมาหลายคน
อ่า
ย่ามบัดคนเฮาบ่กินบัดคนงาน ไปหาอยู่หน่อไม้เกี่ยวข้าว
ให้คนงานนั่นแหละแกงให้หน่อไม้ให้คนงานกินเขากินเขามักอยู่
อ่าแง่
อ่า
ต้มแง่
อ่า เบิ่งสิออกไปหาน้องมะนาวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ใหญ่งัว
ให้แม่เพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเรียกให้เขาเกี่ยวของเขาพุ่นแหละเกี่ยวของแล้วสิ
อ่า เออมาง่ายมันได้ชื่อบ่นี่นะ
ง่ายสิเขาในเลย
เออ
ใหญ่งัวก่อนบ่
เอาเอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางเก่าแหล้วเนาะ
เออทั้งเก่า
ก็ <coughs> มีแต่ว่าตุสิทธิ์นำบ่ได้ เครียดบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ อ่าคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ขอบถือว่าขอบบุญขอบคุณเนาะแต่ว่าความคิด <coughs> ของคนเฮามันต่างกันพี่น้องเนาะ แต่ละคน ก็บ่คือกัน ตุสิทธิ์เข้าใจแล้วในส่วนตรงนี้ <laughs> อยากให้คนมาหักมาแพงเฮาเบิดนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ ในโลกนี่ก็มีผู้หักและมีผู้ชัง อ่าเพียงแต่ว่า คิด คิดว่าตุสิทธิ์น่ะเฮ็ดดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซอยน้องมะนาวนี่ ย้อนว่าอยากให้น้องมะนาวนะ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แน่น้อยนึงกับครอบครัวน่ะเนาะ อยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ตุชิตอันเว้าเลยว่ายอมรับเลยว่า ตุชิตน่ะอยากให้มีผู้ใหญ่ซอย ซอย <coughs> เทวดาซอยเราเพราะให้เราได้มีรถไถอันนี้ยอมเบ้ารถข่อยยอมรับรถ ว่าข่อยอยากให้เราได้เรามีเนาะ อ่า เพราะว่าอยากให้อยากให้เราได้รับโอกาส ทุกคนเลยว่าสิซะ อ่า แต่ส่วนบาง ไผที่บ่เห็นดี กะบ่เป็นหยังเนาะ อ่ากะบ่เป็นหยังผู้ใดที่ช่างมะนาวบ่หรือว่าช่างตุชิตกะบ่ว่ากันเนาะ อ่าคือตุชิตนี่คิดแบบนี้แล้วคุณมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าช่างหรือว่าบ่มัก ผู้ใดผู้หนึ่ง หรือว่าเฮาอยู่แต่เฮาบ่มักและบ่ถือกันและบ่เข้าชะตากันและ ก็คือบ่เดินร่วมทางนี่บ่เดินร่วมทางเลยก็ บ่เว้าบ่เห็นกันก็บ่เว้าย่างตามกันก็เฮ็ดเชยอยู่เฮ็ดคนบ่จักกันนี่ และคลิปอิหยังก็คือกันเนาะเฮาบ่มักเฮาบ่เบิ่ง บ่เบิ่งบ่คอมเมนต์บ่เว้าใส่เขา เชยอยู่นะ ไปไปเบิ่งไปชมตัวที่เฮาเบิ่งแต่เฮามีความสุขเฮาเบิ่งแต่เฮาสบายใจนะพี่น้อง เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้จะ ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้องมะนาวเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ อ่า เอาไป นี่ลงมา ก็เห็น น้ำห้วย หนองน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลงเด้อบ่น้ำ มะนาวว่าลงเด้อเบิ่งดู อ่าเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ลงแน่แล้วเนาะมื้อนั้นขึ้นมาฮอดพี่ ถึงพี่ ปลาก็หลายพี่น้องเอ้ยปลาคอปลาหยังนี่ อ่ะคลิปนี้ก็ ตุชิตก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจ ติดตามรับชมเนาะ อ่าคอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าสุดท้ายนี้ตุชิตก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี